ครั้งแรกกับการมาพักที่โรงแรม Best Western Hobart Tasmania โรงแรมไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่ใจกลางเมืองใกล้ ซี บี ดี ทำเลดีมาก ใครกำลังมองหาโรงแรมที่โฮบาร์ต save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลย ตรงนี้เป็นโซนล็อบบี้ของโรงแรม เดินลึกเข้าไปอีกก็จะเจอกับห้องอาหารของโรงแรม มื้อเช้ามีบริการบุฟเฟ่ต์มีตู้กดน้ำกดขนมอยู่หน้าลิฟต์ด้วย ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนห้องกัน จองเป็นห้อง King Room with Balcony เข้ามาซ้ายมือก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้าก่อนเลย มีเตารีดให้ด้วย ห้องขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร กางกระเป๋าได้สบาย เตียง king size ห้องสะอาดไม่มีกลิ่น จองผ่านแอป Booking ไม่เกิน สาม ใบเทาราคาดี ส่วนใต้ทีวีก็จะมีตู้เย็น แล้วอุปกรณ์ชงชากาแฟก็คืออยู่ในเก๊ะ มีให้ครบ โดยรวมถือว่าโอเค ทำเลดีราคาดี ห้องน้ำมีแยกส่วนแห้งส่วนเปียก แล้วก็มีสบู่แชมพูให้ ผ้าเช็ดตัวไดร์เป่าผมมีให้ครบ แปะไปชมวิวระเบียงห้องกัน เปิดประตูออกมาก็ได้ชมวิวเมืองโฮบาร์ตเห็นวิวพระอาทิตย์กำลังจะตก พอตื่นเช้ามาก็เห็นรุ้งกินน้ำตรงระเบียงห้องเลย วิวสวยสุดๆ